สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำขนมปังกรอบเนยกระเทียมกันนะคะ ไปดูกันเลย เริ่มจากนำขนมปังไปตากแดด 1 ชั่วโมง ใส่เนยเค็มลงในโถตี ตามด้วยน้ำตาลทราย กระเทียมสับ และพาสลีย์ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปทาบนขนมปังกันได้เลย พอทาเนยเสร็จก็เตรียมนำเข้าเตาอบกันได้เลย อย่าลืมวอร์มเตาอบนะคะ เราใช้ไฟ 150 องศาค่ะ หลังจากครบเวลาก็นำออกจากเตาและพักขนมปังให้เย็น นำมาแพ็คใส่กล่องเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ